หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะคะว่า e-reader เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราอ่านหนังสือที่เป็น e-book ได้ง่ายขึ้นนะคะ และก็สะดวกมากขึ้น ด้วยความที่สัมผัสต่างๆไม่ต่างจากกระดาษเลย จุหนังสือได้หลายเล่ม แถมยังน้ำหนักเบา แต่ e-reader มันมีหลายแบบ แล้วเราจะซื้อแบบไหนล่ะที่มันจะเหมาะกับเรา คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ Sora Reader นะคะ เราทำคลิปเกี่ยวกับหนังสือค่ะ อัพคลิปทุกวันจันทร์ศุกร์เสาร์นะคะ ถ้าใครสนใจก็กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องวิธีเลือก e-reader ที่เหมาะกับเราค่ะ ก่อนที่เราจะไปเลือก e-reader กันนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะ ว่าตัว e-reader เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้น ตัวมันเองมันจะเป็นเทคโนโลยีจอ e-ink นะคะ ที่จะมีลักษณะเหมือนกระดาษจริงๆเลย ก็คือสะท้อนแสงได้น้อย เวลาเราอ่านนานๆ มันไม่ปวดตาไม่ล้าเหมือนกับเราอ่าน ebook บน iPad หรือแท็บเล็ตนะคะ เพราะนั้นจึงทำให้เราอ่านหนังสือได้นานๆ เหมือนกับเราอ่านหนังสือเล่มจริงๆ แต่ว่าจอแบบนี้เขาจะมี frame rate ต่ำ ถ้าเราอ่านหนังสือแบบนานๆ เปลี่ยนหน้าทีมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปดูวิดีโอ ไปดูอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆอะค่ะ มันไปไม่ค่อยรอดนะคะ เพราะนั้น e-reader เนี่ยมันมีดีอย่างเดียวก็คือการถนอมสายตา มันเหมาะกับงานอ่านเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าซื้อ e-reader มาเครื่องหนึ่งแล้วเอาไว้อ่านหนังสือด้วย เอาไว้จดโน้ตไปด้วย เอาไว้ดู YouTube ดูเว็บไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หยุดเลยนะคะ เพราะว่ามันคนละงานกัน เอาไปเทียบกับ iPad เทียบกับแท็บเล็ตไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่า e-reader บางรุ่นมันจะมีปากกาแถมมาด้วย แต่มันก็ไม่ได้เขียนลื่นเขียน smooth เหมือนกับ iPad นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเป้าหมายในการใช้งานอย่างอื่นด้วย เช่น จดโน้ตทำสไลด์ ดู YouTube เปิดเว็บ ไม่เหมาะ ตัวนี้ตัวเดียวไม่พอนะคะ ปล่อยให้ e-reader เขาเอาไว้อ่านอย่างเดียวเหอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ตั้งใจจะซื้อตัวนี้ไว้อ่านหนังสือจริงๆ มาดูกันค่ะว่ามีขั้นตอนในการเลือกซื้อเครื่องนี้ยังไงบ้างค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ถามตัวเองก่อนค่ะว่าปกติแล้วเราอ่านหนังสือภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยมากกว่ากันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ นี่เลยค่ะ เราแนะนำ Kindle ค่ะ เพราะว่า Kindle เป็น e-reader ยุคแรกๆเลยนะคะ เขาทำมานานมาก เราสามารถซื้อหนังสือได้จาก Kindle Store โดยตรงเลยนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ สามารถอ่านได้ทั้งบนเว็บบนแอป ในมือถือก็ได้ ใน e-reader ก็ได้ ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ เราสามารถ bookmark สามารถไฮไลท์ สามารถโน้ตอะไรได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรียกดูได้แบบสะดวกสบายมากนะคะ ส่วนตัวเรานะ เรารู้สึกว่าตัว Kindle มันลื่นกว่า ebook ในของฝั่ง Android นะคะ Kindle ในปัจจุบันก็มีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะขายใน Amazon หรือว่าเราสั่งซื้อจากต่างประเทศค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อในบ้านเรานะคะ ก็จะมีขายใน Lazada Shopee อยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นรุ่นแบบธรรมดาไม่ใช่รุ่นที่มันออกใหม่ๆเท่าไหร่นะ แต่รุ่นธรรมดาเราก็ว่าเพียงพอกับการอ่านหนังสือนะคะ แต่ถ้าคุณอ่านหนังสือภาษาไทยเป็นหลักนะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็น e-reader ที่เป็น Android ค่ะ เพราะว่าหนังสือภาษาไทยส่วนใหญ่มันจะอยู่บนแอปนะคะ เช่น MEB Hytexts 9in อ่าน Read Write Joyrada หรือว่า TK Read นะคะ เราก็เลยจะแนะนำให้ใช้ในของฝั่ง Android ค่ะ เพราะว่า e-reader ที่เป็นฝั่ง Android เขามี Google Play Store สามารถโหลดแอปเหล่านี้ลงไปในเครื่องได้ค่ะ ตัวอย่าง e-reader ที่เป็น Android นะคะ ก็ที่ใช้กันเยอะในบ้านเราก็จะ Boox มี Book Kobo Nook นะคะ เซี่ยวมีก็มีนะคะ แต่ว่ามันยังไม่มีไอที่รองรับภาษาไทยนะคะ ต้องโหลดแอปบางตัวที่ทำให้มันรองรับภาษาไทยได้นะ ซึ่งก็มีหลายรุ่นหลายราคาเลยนะคะ บางรุ่นก็ใส่ SD card ได้ บางรุ่นก็มีปากกาเขียนมาด้วย สรุปขั้นตอนที่1นะคะ ถ้าใครอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ แนะนำฝั่ง Kindle นะคะ แต่ถ้าใครอ่านภาษาไทยเป็นหลักก็แนะนำฝั่ง Android นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือถามตัวเองค่ะว่าเราอยากได้หน้าจอขนาดเท่าไหร่ค่ะ ขนาดของหน้าจอนะคะก็มีตั้งแต่ 6 นิ้ว 6.8 นิ้วค่ะ 7 นิ้ว 7.8 นิ้ว 10.3 นิ้ว หรือว่า 13.3 นิ้วก็มีนะคะ ซึ่งหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นแน่นอนค่ะมาพร้อมกับน้ำหนักที่มากขึ้น แล้วก็ราคาที่สูงขึ้นด้วยค่ะ ควรจะเอาหน้าจอขนาดไหนดี ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะว่าเราชอบอ่านหนังสือแนวไหน ถ้าเรามักจะอ่านนิยายที่เป็นไฟล์ EPUB ขนาดไหนก็ได้ไม่มีผลเลย ถ้าคุณอยากพกเบาๆ คุณก็เลือกขนาดเล็กๆนะคะ 6 นิ้ว เพราะว่าถึงแม้ว่าหน้าจอจะเล็ก แต่ถ้าเป็นไฟล์ EPUB เราสามารถขยายตัวหนังสือให้ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือการ์ตูน เป็นมังงะนะคะ ถ้าเป็นหนังสือการ์ตูนหรือมังงะ มันจะเป็นไฟล์ PDF เป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจอเล็กๆ มันก็จะครอปให้เล็กไปด้วย 6 นิ้วบางทีถ้าเราสายตาไม่ดีเราจะต้องมองใกล้มาก แล้วก็เพ่งมาก หรือไม่ก็ต้องคอยถ่างอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือแม้กระทั่งนิยายที่เป็นไฟล์ PDF แล้วมีตัวหนังสือเล็กๆ แน่นๆการใช้จอเล็กๆ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ อาจจะลองขยับมาเป็นจอที่ใหญ่ขึ้น 7 นิ้วหรือ 7.8 นิ้วนะคะ ของเราเป็น 7.8 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ พอๆกับหนังสือขนาดก็จะพอๆกับหนังสือเล่มจริงอย่างนี้เลยนะคะ ความรู้สึกมันก็จะคล้ายๆกับอ่านหนังสือเล่มประมาณ A5 นะคะ อ่านนิยาย EPUB ไม่มีปัญหา อ่านนิยายที่เป็น PDF ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันก็จะคล้ายกับตัวเล่มที่เป็นเล่มจริงนะคะมังงะก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าปกติแล้วพวกการ์ตูนมังงะก็จะไซส์ประมาณเท่านี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นการ์ตูนที่ตัวหนังสือเล็กๆ บีบๆ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ 7.8 นิ้วนะคะ ถ้าเราวางในแนวนอนนะคะ มันก็จะขนาดพอดีกันกับความกว้างของกระดาษ A4 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่อ่านหลายๆ อย่างเราก็จะแนะนำตัว 7.8 นี่แหละ เพราะว่ามันดูครอบคลุมดีนะ ถ้าใครอ่านงานวิจัยอ่าน journal ที่ตัวหนังสือเล็กๆ แล้วก็มีกราฟ มีตารางเยอะๆนะคะ ถ้าใครอ่านแบบนั้นเป็นประจำอ่ะ เราก็แนะนำเป็น 10 นิ้วนะคะ 10.3 นิ้วมากกว่า เพราะว่ามันจะพอๆกับตัว A4 อย่างนี้เลยนะคะ อ่านง่ายสะใจ แต่ก็อย่างว่าแลกมากับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาเท่าไหร่ เหมาะกับการเอาไว้ใช้งานจริงๆ ในอ่านจริงจังอยู่ในห้องไม่เน้นพกพาแบบนี้มากกว่านะคะ นอกจากขนาดของจอแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดในเรื่องความละเอียดของจอค่ะ ปกติแล้วส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้พวก e-reader อ่ะมันจะมีความละเอียดอยู่ที่ 300 ppi นะคะ ยิ่งตัวเลขเยอะ ยิ่งแปลว่ามันละเอียดมากนะคะ ถ้าเป็นการอ่าน EPUB ธรรมดาไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเป็นการอ่านไฟล์ PDF หรือว่าพวกมังงะนะคะ ถ้าเป็นจอที่มีความละเอียดมากกว่า เวลาเราขยายภาพก็จะไม่แตกแค่นั้นเองค่ะ หลังจากที่เลือกข้างได้แล้ว เลือกแล้วว่าอยากจะได้จอขนาดไหน ขั้นตอนต่อไปก็คือให้กลับมาดูนิสัยหรือพฤติกรรมการอ่านของเราค่ะ เช่น อ่านในที่มืดหรือที่สว่าง เพราะว่า e-reader บางรุ่นไม่มี front light นะคะ จึงทำให้อ่านในที่มืดไม่ได้ เวลาเราอ่านตอนกลางคืนเราก็ต้องใช้ไฟหรือโคมไฟ บางรุ่นที่มี front light นะคะ เราสามารถใช้แสงน้อยๆ หรือในห้องที่ปิดไฟก็อ่านได้นะคะ front light บางรุ่นก็มีแต่สีขาวอย่างเดียว บางรุ่นก็มีสีขาวด้วย สีส้มๆด้วยนะคะสีส้มๆ สีแบบ warm light เนี่ยมันก็จะช่วยถนอมสายตาทำให้เราสบายตาอ่านได้นานมากขึ้นนะคะหนังสือที่เราอ่านเป็นหนังสือแบบสีหรือแบบขาวดำอันนี้ก็มีผลนะคะ เพราะว่า e-reader ส่วนใหญ่จะเป็นจอขาวดำนะคะ แต่ว่ารุ่นหลังๆมาเนี่ยมีแบบจอสีด้วย แน่นอนค่ะ ในขนาดที่เท่ากันสเปคพอๆกัน ตัวที่เป็นจอสีก็ราคาสูงกว่าอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราอ่านหนังสือที่มีตัวหนังสือเยอะๆ หรือว่าอ่านนิยายเป็นหลัก ความเป็นสีอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในนิยายก็จะมีแต่สีขาวดำอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าใครอ่านอะไรที่มันมีสีเยอะๆค่ะ เช่น การอ่านมังงะในเว็บตูน อ่านนิตยสารที่เป็นสี หรืออ่านงานวิจัยที่ต้องดูสีของกราฟ หรือว่ารูปภาพ มันจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น อย่างเงี้ยก็อาจจะยอมจ่ายกับการได้จอสีมาเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าจอสีของ e-reader ก็ไม่ได้แบบสดใสเหมือนกับแท็บเล็ตนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีไม่เหมือนกัน ในปัจจุบันเนี่ย e-reader ที่มีสีนะคะ ถ้าเป็นโหมดขาวดำเขาจะมีความละเอียดอยู่ที่ 300 ppi แต่ถ้าเป็นโหมดสีความละเอียดเขาจะลดลงเหลือ 100 ppi นะคะ เนื่องจากว่าเขาต้องใช้ 3 เม็ดสีเพื่อแสดง 1 สีค่ะ ดังนั้นสีมันก็เลยจะค่อนข้างซีด ไม่ได้สดใสวูบวาบเหมือนกับจอ LCD นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือต้องการจดโน้ตด้วยหรือเปล่า ถ้าเราอยากจดโน้ตไปด้วยนะคะ ก็ต้องเลือก e-reader ที่มันสามารถจดโน้ตได้ค่ะ มีหลายรุ่นนะคะที่มีปากกาแถมมาด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายรุ่นที่ไม่มีปากกาแถมมา แต่ต้องไปหาซื้อเอาข้างนอกนะคะ แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราอ่านภาษาไทยนะคะ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในแอปต่างๆ แล้วในแอปเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะใช้ปากกามาขีดเขียนมาวงมาอะไรได้นะคะ มันทำได้แค่ bookmark เฉยๆว่าเรา bookmark หน้านี้หรือหน้านี้เท่านั้น ไม่สามารถเอาปากกาไปขีดเขียนโน้ตใดๆได้นะคะ คือถ้ามันโน้ตไม่มากมันก็พอไหวนะ แต่ว่าถ้าเราต้องโน้ตแบบเร็วๆอะค่ะ ฟังเลคเชอร์แล้วโน้ตไปด้วยเงี้ย เราว่าไม่ค่อย work ถ้าแบบนั้นนะเราว่าใช้ iPad เหมาะกว่านะคะทวนกันอีกครั้งนะคะ 3 ขั้นตอนง่ายๆที่เราเอาไว้พิจารณาว่าเราจะเลือก e-reader แบบไหนดีค่ะ อันที่1นะคะก็คือ ดูว่าเราอ่านหนังสือแบบไหนมากกว่า ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษไปฝั่ง Kindle เลยค่ะ เหมือนกับสร้างมาเพื่อนักอ่านโดยเฉพาะค่ะ ก็จะอำนวยความสะดวกให้เรามากกว่านะคะ แต่ถ้าใครอ่านหนังสือภาษาไทยเป็นหลักค่ะ ก็มาฝั่งที่เป็น Android นะคะ ที่มีเยอะในบ้านเราค่ะ ก็จะมี Boox กับ Meebook ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือดูว่าเราอยากได้จอขนาดไหนนะคะ 6 นิ้ว 7 นิ้ว 7.8 นิ้ว 10.3 นิ้ว 13.3 นิ้วนะคะ ซึ่งหลักการในการเลือกจอก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานแบบไหน ถ้าใครอ่านแต่นิยายที่เป็นไฟล์ EPUB อย่างเดียวจอเล็กๆอาจจะโอเคนะคะ แต่ถ้าใครอ่านที่เป็นไฟล์ PDF เป็นส่วนใหญ่นะคะ จอ 7.8 นิ้วขึ้นไปน่าจะเหมาะนะคะ หรือบางทีก็ 10.3 นิ้วไปเลยก็จะเหมาะกับการอ่านไฟล์ PDF โดยเฉพาะงานที่เป็นเฉพาะไอ้พวกที่เป็น journal ต่างๆ ตัวหนังสือเยอะๆ ตัวหนังสือเล็กๆ พวกจอใหญ่ๆ ก็จะเหมาะกว่านะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือนิสัยหรือพฤติกรรมต่อการอ่านของเราค่ะ ก็คือถ้าใครชอบแบบจอสีจอขาวดำนะคะอ่านหนังสือแบบไหน ถ้าอ่านนิยายอย่างเดียวก็ไปจอขาวดำก็โอเคนะคะ แต่ถ้าใครอ่านหนังสือที่มันมีภาพประกอบด้วย หรือต้องใช้สีในการทำความเข้าใจเนื้อหาค่ะ ก็ไปทางจอสีนะคะ ถ้าใครอ่านหนังสือที่มืดหรือที่สว่างถ้าเราอ่านในที่มืดเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าอยากให้อ่านตอนกลางคืนได้ด้วย ก็เลือกที่มันมี front light ด้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ในการอ่านของเราเลยนะคะ แล้วทีนี้จะเลือกรุ่นไหน ก็ดูตามตาราง e-reader แต่ละรุ่นของยี่ห้อที่เราอยากจะซื้อได้เลยนะคะ ซึ่งตารางเหล่านี้ก็มีเยอะแยะค่ะ ตามในเว็บของเจ้าใหญ่ๆที่ขายอยู่นะคะ ก็จะมี Hytexts มี B2S อะไรอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนต้องไปลองเองนะคะ ไปลองของจริงกันก่อน เพราะว่ามีหลายคนค่ะซื้อมาแล้วเล็กไปอ่านไม่ถนัด อันนี้ใหญ่ไปหนักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปลองจริงๆดูก่อนความลื่นพอใจไหมหรือว่าเรากลับไปอ่าน iPad เหมือนเดิมดีไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพวกนี้มันมีราคาอยู่นะคะ ถ้าเราซื้อแบบผิดไปมันก็เสียดายเงินนะ แล้วเวลาซื้อนะคะ ถ้าพูดเรื่องน้ำหนัก อย่าลืมบวกน้ำหนักของเคสเข้าไปด้วยนะคะ คือบางทีเวลาเราใส่เคสอะเคสมันมีน้ำหนัก มันอาจจะเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเลือก e-reader ให้เหมาะกับตัวเอง แต่ไม่รู้จะเลือกยังไงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ และก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ